นอกจาก
ฮะ
ในหลายระบบครับ
เครื่องยนต์ใช่ไหมครับเออ
ครับ
จริงๆแล้วขอเสริมนิดนึงตัวนี้คือที่เรา
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเราเราเราต้องการช่วยช่วยหนึ่งก็คือยืดยืดอายุของเครื่องยนต์เราด้วยซึ่งถ้า
ครับ
อืม
มันเสียขึ้นมา
ครับ
หรือเปลี่ยนเครื่องยนต์นี่ค่าค่าซ่อมอย่างที่รู้กันก็คือแพงมากใช่ไหมฮะอันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นลักษณะดูอย่างที่คุณเฉลิมชัยเรียนคือสามารถดูแนวโน้มได้
เรื่องใหญ่ ครับ
ครับ
อืม
มันเริ่มมีการเปลี่ยนไปในเครื่องยนต์เรา
ครับ
เราต้องแก้ไขก่อนที่เครื่องยนต์เราจะเกิดความเสียหาย
อืม คือรถที่ออกมาใหม่ๆผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีปัญหามีความจำเอ่อเครื่องตัวนี้ครับจำเป็นต่อรถที่ออกมาประมาณสักกี่ปีถึงน่าจะเริ่มติดตั้งได้ครับหรือว่าออกใหม่ก็ควรจะติดแล้ว ครับ
อืมถ้าถ้าอ่าปกติรถทักสองปีขึ้นไปนะครับควรจะติดแต่ยกเว้นรถที่เราใช้เป็นรถผู้โดยสาร
อืม ครับ
ครับผม
ยกยกอย่างเช่นแท็กซี่
อ๋อ อ๋อขับทั้ง
หรือว่า
แท็กซี่ฮะ
วันเลย
รถที่เป็นโลจิสติกรถบัสพวกนี้
ครับ
เนื่องจาก จำนวนการใช้งานมันสูงมากดังนั้นไอ้จำนวนปีไม่ใช่ตัวบอก
ครับ
ครับ
ต้องไปดูที่กิโลที่ใช้
อืม
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ต้องติด
อืม
แต่หมายความว่าไปดูปีไม่ได้
ฮะ
ครับ
จริงๆก็อาจจะต้องติดในรถทุกประเภทเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
จริงๆ อย่างที่อย่างที่คุณโก้บอกว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยเทคโนโลยีก็ก็ทันสมัยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ครับ
ปัจจุบันแล้วมีเทคโนโลยีแบบนี้อยู่ในรถยนต์รุ่นไหนหรือเปล่า หรือว่าจริงๆในในในรถยนต์ตอนนี้เนี่ยที่ขายกันท้องตลาดยังไม่มีเลย
ครับ
เราต้องซื้อไปติดเพิ่ม
เท่า
คือเท่าเท่าที่ดู
เท่าที่เห็นนะ
ในรถที่ระดับที่คนไทยใช้ทั่วๆไป
ครับ อือฮึ
อืม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับ
อืม
ครับยกเว้นในกรณีที่รถที่มีราคาหลัก เฉียดล้านหรือล้านขึ้นไป
อืม
อ่า
ครับ
อ๋อ คือถ้ารถแพงๆเนี่ยเขาอาจจะมีเป็นฟีเจอร์เสริมมาอยู่แล้ว แต่ถ้ารถ
ใช่ครับ
ทั่วๆไปที่ขับกันไม่ถึงล้าน
ครับ
ซื้อไปติดเพิ่มก็ไม่น่าจะแพงมาก
ครับ
ครับ
ติดยากไหมครับ ติดตั้งยากไหม ติดตั้งด้วยตัวเองได้หรือเปล่า หรือว่าต้องไปให้อู่ติดตั้ง หรือต้องมาที่
ครับ
TMEC ติดตั้งให้
<laughs> คือคืออันนี้เป็นหัวใจหลักเลยที่ที่เราคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะฮะก็คือว่าเราพยายามอย่างที่เรียนไปตอนต้นคือว่าเรา
ครับ
เราพยายามที่จะไม่ให้ผู้ผู้ขับขี่นะเกิดความกังวลในการดัดแปลงเครื่องยนต์
ครับ
นะฮะนั้นเราต้องอันนึงเลยต้องคือที่ที่ออกแบบชุดนี้มาคือต้องต้อง
อืม
อยู่บนสมมติฐานว่าไม่ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์
ง่าย เครื่องยนต์หนึ่งแล้วแล้วก็ง่ายง่ายต่อการใช้งาน
อืม
อือฮึ
ก็คืออีกอันนึงข้อสามคือ เมื่อมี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 ผู้ซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยเขาสามารถที่จะติดตั้งเองได้เลย
อือฮึ อืม
โดยโดยที่โดยที่เขาไม่เกิดความกังวลแต่ถ้าเกิดเขา ไปซื้อจากร้านไม่ไม่สบายใจอยากให้ทางร้านติดตั้งก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้เราออกแบบมาคือเรานำหัววัดเซ็นเซอร์ที่ที่เราทำการออกแบบและวิจัยขึ้นมาเนี่ย
ไม่สบายใจอือฮึ
ตัวนี้ไปสัมผัสที่เครื่องยนต์ได้เลย
อือฮึ
เพราะจริงๆแล้วมันจะมีนี่นะฮะจะให้ดู
นี่คือชุดของเขา
พอดีตัวนี้มันมันมีน็อตจริงแล้วมันจะมี มันจะมีน็อตน็อตอยู่
ครับ
ตัวนี้มันมันจะสามารถที่จะเอาไป
ติด
ล็อกกับตัวเครื่องยนต์หลักๆได้เนี่ยฮะ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ครับ
ฮะ
สามารถเอาไป
มันจะเป็นชุดของมัน
ครับ
เป็นชุดประกอบได้เองเลยตัวนี้
ครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของเครื่องยนต์ไอ้ของของในห้องผู้โดยสาร
อ่า
ครับ
นะมันจะมีสองหัว
อืมอายุการใช้งานของของตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนี่มัน
อืม
ใช้งานได้นานสักกี่ปีอะครับต้องมีการเปลี่ยน สัก
ครับ
ฮะ
ส่วนส่วนใหญ่ตัวนี้แล้วถ้าถ้าโดยทั่วไปแล้วมันเขาเรียกว่ามันต้องมีการ calibrate
ครับ
ใช่ไหมฮะจริงส่วนใหญ่ตัวตัวนี้แล้วเนี่ยเราทำทำมาเนี่ยปีปีหนึ่งก็น่าจะ calibrate ได้สักทีหนึ่ง
อืม
โดยทั่วๆไป
แพงค่าใช้จ่ายแพงไหมครับถ้าในการเปลี่ยนที่ชุดนี้ถ้าซื้อตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นที่ memory ที่เราประมาณราคาไว้คงสักประมาณ
ครับ
สามพัน กว่าบาท
อ๋อสามพันกว่าบาท
อืม
ครับถ้ารุ่นที่ไม่มี
เท่านั้นเอง
memory ก็ สองพัน กว่าบาท
ก็
ครับ
ครับ
ไม่ได้แพงเกิน
ครับ
ใกล้จะมีวางตลาดหรือยังครับ
จะวางตลาดประมาณเดือนมิถุนายน
มิถุนายนนี้ขายตามไหนครับ
อืม
ก็
NECTEC เลยหรือว่าซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
NECTEC เราเราเป็นองค์กรที่เราไม่ได้แสวงหากำไรส่วน
ครับผม
ครับ
ใหญ่เราก็จะถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ให้กับเอกชนเอา
ครับ
อ๋
ไปดำเนินการต่ออีกที
ตอนนี้มีเอกชนซื้อไปดำเนินการต่อแล้ว
อ
อยู่ในระหว่างเจรจา
อยู่ระหว่างการเจรจาแต่คาดว่ามิถุนายนนี้น่าจะเจรจาเสร็จ
ธุรกิจครับในรายละเอียดครับ ครับ
แล้วก็มีวางจำหน่ายได้เลย
อ้าวอย่างนี้เอกชนรับไปแล้วราคามันจะได้ประมาณนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ผมกลัวว่าเดี๋ยวเอกชนรับไปราคาอู้สูงปี๊ดเลย
อ๋อได้ครับ จริงๆแล้ว อันนี้ราคาที่เรา ที่ผมพูดเมื่อกี้ที่เรียนเมื่อกี้นะครับก็เป็นน่าจะเป็นราคาขายแล้ว
ครับ
น่าจะเป็นราคา
อืมโอ
ราคาผลิต
ขายแล้วล่ะ
เค
แล้วครับ
ที่พูดคุยกันกับภาคเอกชนแล้วด้วย
ครับครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งคุณเฉลิมชัยและก็คุณเอกราชมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเรานะครับเดี๋ยวจะรอดูผลิตภัณฑ์แบบนี้มาวางจำหน่าย
ครับ